สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูการสาธิตวิธีการ ทำงานในฟอร์มข้อมูลพนักงานนะครับ ที่เป็น ระบบที่มีตัว Finger Scanner นะครับ หรือตัวสแกนนิ้วมือ ก็เริ่มต้นด้วยการเลือก พนักงานนะครับ แล้วก็กดแก้ไขเข้าไป ถ้าเป็นการเพิ่มใหม่ก็กดปุ่มแก้เพิ่มเข้าไปนะครับ จากนั้นมาที่ปุ่มตรงนี้นะครับ สร้างลายนิ้วมือ นะครับ กดเข้าไป หนึ่งพนักงานสามารถเก็บลายนิ้วมือได้ ห้า ลายนิ้วมือนะครับ ห้า ลายนิ้วมือ อันนี้ก็คือลายที่หนึ่ง เราก็กดไป นะครับ นิ้วโป้งขวา หนึ่งลายนิ้วมือเก็บสี่ครั้งนะครับ เก็บสี่ครั้ง ลองดู นะครับ นี่คือสำเร็จ สอง ไม่สำเร็จ สาม สี่ อันนี้บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการ เสร็จ การบันทึกลงไปแล้ว นะครับ ก็กด คราวนี้เราลองมาทดสอบการล็อกอินนะครับ ด้วย ลายนิ้วมือนะครับ สังเกตสัญลักษณ์ตรงนี้ ถ้าไม่ไม่มีกากบาทแสดงว่า เอ่อ connect กับเครื่องอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ใช้ในมือแตะกับเครื่องอ่านเลย แป๊บเรียบร้อยนี่ครับล็อกอินเข้าเลย สะดวกสบายนะครับ คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ